มากินตำสเต็กกับผักสดๆรอบบ้านกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกนะครับ นี่เลยนำเนื้อ ลงไปย่าง ระหว่างที่รอเนื้อสุกนะเรามาตำพริกก่อนเลย จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไป นี่ โอ้มีดขี้ถู <laughs> มีดต้องเข้าแล้วนะฮะมีด <laughs> มะนาว ใส่ลงไปเลย เยอะๆเลย ต่อไปใส่มะเขือสดๆนี่ เอาคาต้นเลยฮะ <laughs> อ่อนๆเป็นมะเขือขาว ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าโอ้โหแตกจวดๆเลยฮะ เดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนโอ้ เกือบลวกเกือบลวกเกือบลวกอ่ะหลังจากนั้นนะครับยั่วเลยวันนี้เราได้รับนี่เลยสนับสนุนมาจากถังปี๊บตัดครึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเราจะไหม้ซะก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนี่เลยสเต็กสุกแล้วราดน้ำตำลงไปโอ้โห ตำสเต็กสุดๆเดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกัน ตำสเต็กกับยอดผักกระถินอ่อนสดๆมา โอ้ ดู ดูฮะ โอ้โหกดเป็น ดูผักกระถินก็โคตรอ่อน เด็ดมากบอกเลย ลองไปทำตามกูดูนะฮะ ตำสเต็ก กับผักอีเลิศ ดู เขาเรียกว่าอาหารไทยกับอาหารฝรั่ง ผสมผสานกัน เต็มเครื่อง